งินผ่อน สี่สิบแปด งวด โอ้โห สบายสบายเลย สี่ ปี ผ่อนได้ สี่ ปีเลยนี่ แปลงนี้บอกก่อนเลยนะ ใครเข้ามานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไฟฟ้าก็มีประปาก็มีอ่าผ่อนได้ สี่สิบแปด งวด ไม่ถึง สองแสน นะ ใช้เงินไม่ถึง สองแสน สี่สิบแปด งวดเนี่ย เจ้าของใจดีเขาเนี่ยเขามีรั้วให้สี่ด้านเลยนะ มีรั้ว มีน้ำ มีไฟ มีประปา เป็นโฉนดคุดแดง ออกค่าโอนให้ด้วย อยู่ในชุมชน ไม่ไกลตลาด ไม่ไกลกรุงเทพ โอ้โห ข้อดีเพียบเลยนะครับ อ้าว ใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมบอยสิทธิราชมา นี่ถนนหนทางมีไฟเขาเรียกว่ามีเสาไฟแล้วมีไฟโซลาร์เซลล์ตลอดทางเลยนะครับ ภูเขาก็มีนะ เพื่อนบ้านนี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกัน ถ้าชอบนี่ไม่ผิดหวังเลย เกินก่อนนะ เกินก่อน ใครเข้ามาแรกๆนี้ได้เปรียบเลยร้อยตารางวาผ่อนได้ สี่สิบแปด งวดเลยนะ ไอ้ร้อยตารางวาเนี่ยใช้เงินไม่ถึง สองแสน เองอ่าผ่อนแบบสบายๆเลย ใช้เงินจองอยู่แค่ สองหมื่น เท่านั้นแหละ สองหมื่น ก่อนเลยอ่าแค่ สองหมื่น เนี่ยมาเป็นเจ้าของมาใช้พื้นที่ได้เลย มาปลูกบ้านปลูกช่องได้เลย แล้วโฉนดก็เป็นคุดแดงด้วยนะ หรือจะเอาสดก็ได้ สดก็ไม่มีดอกเบี้ยอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครจะเอาผ่อนนี่ท่านผู้ชม เครดิตบูโรไม่เช็ค statement ไม่เช็คอ่าเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวทางการเงินไม่เช็ค ใครจะไปผ่อนรถผ่อนบ้านมาไม่เช็ค ใครจะไปผ่อนตู้เย็นผ่อนโทรทัศน์มา มาที่นี่ก็ไม่เช็ค บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยเป็นเจ้าของได้เลย อ้าว แล้วก็ไม่มีการโกงเกิดขึ้นสบายใจได้อ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อย สามร้อยกว่าคนแล้วนะ เดี๋ยวผมบอยเศรษฐีราชจะพาไปคุยกับเจ้าของ แล้วก็พาเดินดูกันเลย ไปเตรียมกระดาษมาได้เลย ไปเตรียมปากกามาได้เลย หรือเตรียมจดเบอร์หน้าจอไว้ได้เลยว่าเนี่ยเบอร์เจ้าของเนี่ยเนี่ยที่ยืนอยู่กับผมเนี่ย ชื่ออะไรเบอร์อะไรอ่าจะได้โทรมาหากันได้อ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีราชพาไปชมกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะตามมาเลยครับ อ่ะไปลมแรงนิดนึงแล้วกันนะท่านผู้ชมโอ้โหแต่มันคุ้มค่าจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวไปคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างที่ผมบอกอ่ะมันคุ้มค่าหลายอย่างนะผ่อนได้สี่สิบแปดงวดสบายๆเลยของทงของแถมเพียบไปไปคุยกันว่าเขาแถมอะไรกันบ้างคุ้มค่าขนาดไหนเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันแอปสีดำเนี่ยกดหัวใจสักคนละห้าดวงแอปสีแดงแอปสีฟ้าก็กดแชร์กดไลค์กันหน่อยสวยไหมท่านผู้ชมขออนุญาตหมุนตัวหน่อยสักรอบนึงก่อนแล้วกันเนาะโชว์ความสวยหน่อยนี้บ้านหลังนี้กำลังสร้างเลยนะครับขายเรียบร้อยแล้วช่างกำลังทำงานกันเลยนะอ่าน้ำไม่ท่วมนะบอกก่อนตรงนี้น้ำไม่เคยมีประวัติการท่วมจะปีนี้ปีไหนปีโน้นมันไม่เคยท่วมมาก่อนแสดงว่าเมื่ออดีตมันไม่ท่วมปัจจุบันมันไม่เคยมีน้ำมาอนาคตมันก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับนู่นภูเขาเห็นไหมนู่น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 ท่านผู้ชมกำลังทำงานกันเต็มเลยช่างนะครับร้อยตารางวาผ่อนได้ไม่ถึงสองแสนอ่ะอยากรู้จะเป็นยังไงตามผมบอยเศรษฐีนคราชมาเลย ครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อ้าวเจอกันอีกแล้วนะครับเอออันนี้แนะนำตัวก่อนก่อนสอบถามนะครับคุณอะไรครับเนี่ยครับ
คุณโบค่ะ
อ้าวสวัสดีคุณโบครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โครงการอะไรนะ
อ่า บ้านไร่แผ่นดินทองค่ะ
อ่าคุณโบนี่ถามก่อนเลยพอเข้ามาแล้วบรรยากาศสวยๆเนี่ยนะข้างๆคุณโบก็มีต้นไม้ใหญ่สวยงามข้างหลังนี่ก็มีธงแบบปลิวกันเต็มไปหมดเลยมีเพื่อนบ้านใช่ไหมฮะ
มีเพื่อนบ้านค่ะ
แล้วก็มีภูเขา
มีภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ
เกือบสามร้อยหกสิบองศาเลย
ใช่
ถามคุณโบเลยไม่พูดพร่ำไม่ทำเพลงไม่เรื่องเยอะเลยนะครับนี่ แปลงเล็กสุดเนี่ยผ่อนได้กี่งวดนะ
สี่สิบแปด งวดค่ะ
อ่าท่านผู้ชมนี่แปลงนี้ผ่อนได้สี่สิบแปดงวดเอาสดก็มีใช่ไหมครับ
มีค่ะ สดก็มีค่ะ
สดก็มีผ่อนก็มีแต่ถามผ่อนกันดีกว่าผ่อนเนี่ยใช้เงินสักกี่บาทคุณโบครับ
อ่าสองแสนค่ะ ไม่เกินสองแสน
ประมาณเลยได้ไหม
อ่า ประมาณหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่ากี่ตารางวาครับ
หนึ่งร้อยตารางวาค่ะ
หนึ่งร้อยตารางวาผ่อนสี่สิบแปดงวดหนึ่งแสนเก้าหมื่น
ใช่ เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าพันใช้เงินจองเยอะไหมครับ
อ่าสองหมื่นบาทค่ะ
สองหมื่นบาท statement เช็คไหมถ้าผ่อน
ไม่เช็คค่ะเป็นผ่อนตรงกับโครงการค่ะ
อ่า เช็คบูโรไหม
ไม่ค่ะ
อ่าอ่าเขาเรียกว่าเช็คประวัติทางการเงินไหม
ไม่เช็คค่ะ
ไปผ่อนอะไรมาก็ไม่สนใจ
ใช่
ผ่อนกับโครงการทำสัญญากับโครงการ
ใช่ค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
ผ่อนปุ๊บนี่จะโกงปั๊บเลยไหม
ไม่โกงค่ะ เราซื่อสัตย์อยู่แล้ว
อ่าคนส่วนใหญ่กลัวคุณโบครับคนส่วนใหญ่เนี่ยซื้อที่ซื้อทางกลัวไงไม่เหมือนธนาคารกลัวว่าซื้อปุ๊บผ่อนไปเนี่ยคนขายหายเราไม่หายแน่นอน
<chuckles> เราไม่หายค่ะเรามีตัวตน <chuckles>
อ่า สบายใจได้แล้วโฉนดสีอะไรกันล่ะ
ใช่ ครุฑแดงค่ะ
คุดแดงผ่อนได้สี่สิบแปดงวดเลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสดเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าสดเนี่ยเหลือแปลงหนึ่งไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไร่ละเท่าไหร่
อ่าสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่าจะเอาสดก็ว่ามาจะเอาผ่อนก็ว่ามาได้ทั้งคู่เลยทุกผืนไม่ว่าจะสดไม่ว่าจะผ่อนคือคุดแดงหมด
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณโบนี่ผมยืนมาตรงนี้นะโอ้โหน้ำลายไหลแล้วอะน้ำลายไหลนี่รสชาติของบรรยากาศสวยๆในบรรยากาศที่มีท้องทุ่งนะบรรยากาศที่มีเขาเรียกว่าสายลมแสงแดดตลอดเวลาแต่นี่ผมยียวนกวนประสาทท่านผู้ชมคุณโบครับผมยังไม่ถามเลยว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนใจคุณโบบอกสักหน่อยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
อ่าเราอยู่ตำบลหนองประดู่ค่ะ อำเภอเหล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ตำบลหนองประดู
ใช่
อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ค่ะ
มันไกลกรุงเทพไหมอะ
ประมาณ ร้อยยี่สิบ กิโลค่ะ ขับรถก็ประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนี้
ครับ อ่ะสองชั่วโมงเลยสองชั่วโมง
อ่าได้
ให้กิโลละหนึ่งนาทีเลย
ค่ะ
ขับรถแบบสบายๆเลย
ใช่
ตรงนี้มันอยู่ติดสุพรรณใช่ไหมครับ
อยู่ติดสุพรรณอู่ทองเลยค่ะ
อ่านี่ท่านผู้ชมโอ้ยคุณโบถืออะไรมา
อ๋อ
อ้าวไหนๆเดี๋ยวจะเดินไปดิท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ใต้ต้นไม้หน่อยละกันนะครับเบอร์คุณโบเบอร์อะไรนะ
อ่าศูนย์แปดเก้าค่ะ แปดหนึ่งห้า สี่สามศูนย์หกค่ะ
อันนี้เป็นทั้งเบอร์โทร
ใช่
อันนี้เป็นทั้งเบอร์ไลน์
ใช่ค่ะ
โทรได้ไลน์ได้
ใช่ค่ะ
อ่ะนัดชมได้ทุกวันเลย
ได้ทุกวันค่ะ
อ่าศูนย์แปดเก้า แปดหนึ่งห้า สี่สามศูนย์หกให้คุณโบถือไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวนึกเมื่อไหร่ได้ก็จะให้โชว์เบอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
อ่ะเอ๊ะคุณโบแปลงนี้ไปหรือยังที่เรายืนเนี่ยฮะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วโอ้โหใครมาตัดหน้าผมไหมเนี่ยจองไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ <chuckles> เรียบร้อยค่ะ
อ่า
ลูกค้าชอบมากมานอนค้างอยู่สองคืนค่ะ
ค้างยังไง
มากางเต็นท์เลยค่ะพี่
โอ้โหแสดงว่าเขาเรียกว่ามีจิตใจที่ชอบธรรมชาติจากสายเลือดเลย
ใช่ค่ะ
อ่าเอ๊ะถามคุณโบอีกคำถามยอดฮิตเนี่ยนะ
ค่ะ
แถวนี้น้ำท่วมไหมอะ
ไม่เคยท่วมค่ะ
จะปีนี้ปีไหนก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วมค่ะแน่นอน
สูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่ก็เกือบโอ้โห
โอ้
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเมตรละมั้ง
ใช่ค่ะ หกสิบเมตรค่ะ
เอ๊ะคุณโบ คุณโบนิดนึงคุณโบยืนอยู่นี้นิดนึง
ค่ะ
ถนนสาธารณะหรือเปล่าเนี่ย
สาธารณะค่ะ
กว้างมากเลยเนี่ยครับ
ใช่ กว้าง หก เมตรค่ะ
ถนนเนี่ยนะ
ใช่
ในโฉนดระบุชัด
ระบุชัดเจนค่ะ
หกเมตรอ่ากว้างหกเมตรคือใครก็มาปิดกั้นไม่ได้
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณโบเมื่อกี้ผมถามผมลืมผมมั่ว <laughs> มั่วไปเรื่อยเลยนะครับคุณโบบอกว่าอย่างเช่นกรณีเงินผ่อนสี่สิบแปดงวดกันเนี่ยอ่าเดี๋ยวคุณโบขอขอดูมุมนี้หน่อยสวยจังเลย
ได้
ไอ้สี่สิบแปดงวดเนี่ยนะครับ อ่าแถมอะไรบ้างนะขออีกเที่ยวหนึ่ง
แถมรั้วสี่ด้านค่ะ แล้วก็
รั้วรั้วรั้วอะไรอ่ะ
เป็นด้านหน้าเป็นคาวบอยค่ะ ส่วนอีกสามด้านเป็นรั้วลวดหนาม
ผมโง่คุณโบตามตรงเลย
นี่ค่ะรั้วคาวบอยแบบแบบนี้ใช่ค่ะรั้วคาวบอย
อ๋อนี่รั้วคาวบอยเป็นอย่างนี้ นี่คือรั้วคาวบอย
ใช่
สามชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แข็งแรงทนทาน
อ่า ข้างหน้าติดถนนนี่เป็นรั้วคาวบอย
ใช่ค่ะ
แล้วอีกสามด้านล่ะ
อีกสามด้านเป็นรั้วลวดหนามค่ะ
เป็นรั้วลวดหนามถามตรงๆเลยไอ้ราคาเนี้ยเงินผ่อนสี่สิบแปดงวดเนี่ยร้อยตารางวาขายแค่
ใช่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยให้จริงๆเหรอ
ค่ะ ให้จริงๆค่ะ
มาบวกเพิ่มหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเสร็จสรรพเท่านั้นเลยค่ะ
ไม่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ไม่มาคิดอะไรเพิ่มอีกแล้ว
ไม่คิดแล้วค่ะ
อ่ะอันที่หนึ่งเนี่ยมีถนนสาธารณะให้อันที่สองเนี่ยรู้แล้วล่ะนะว่ามีรั้วให้สี่ด้านเลย
ใช่
อ่าอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมชอบไหมชอบฝากพิมพ์ชอบเลยพูดไม่ให้มั่วผมพูดไม่มั่วพูดไม่ให้งงอ่ะร้อยตารางวาเงินผ่อนสี่สิบแปดงวดเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ท่านผู้ชม วางแค่เท่าไหร่นะคุณโบ
สองหมื่นค่ะ
แล้วถ้าเอาหนึ่งไร่หนึ่งไร่จะเป็นเงินสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะ
อ่า หนึ่งไร่วางสี่หมื่นค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันค่ะ
จะเอาอะไรก็เลือกเอาอ่ารู้แล้วล่ะอ๋อมีอ่าเรียกว่ารั้วให้แล้วไฟฟ้าล่ะครับ
ไฟฟ้ามีมาแล้วค่ะติดเสาเรียบร้อย
อ๋อ
แล้ว
มีเสาไฟ
ใช่
มีสายไฟแล้วมีกระแสไฟฟ้าไหม
มีค่ะ นี่ค่ะ ช่างกำลังทำบ้านอยู่ออกเหล็กออกอะไรได้แล้ว
อ๋ออย่างนี้สบายใจได้ว่าไม่หลอกแน่นอน
ค่ะ ไม่หลอกแน่นอน
มีไฟฟ้ามีประปามีไหมฮะ
มีค่ะประปา มีถึงหน้าแปลงทุกแปลงนี่ค่ะประปา
อ๋อเดี๋ยวเขาไปดูกันนิดนึงไฟฟ้ามีประปามีถามก่อนประปาเนี่ยมีเฉพาะท่อหรือมีน้ำด้วย
ใช่ค่ะ มีน้ำด้วยค่ะ <laughs> น้ำไหลเลย
น้ำไหลเลย แรงไหมครับ
แรงค่ะแรงมาก
โอ้โหท่านผู้ชมในวิวสวยๆอย่างนี้อ่าน้ำมีไฟมีโฉนดสดเอาเรียกว่าอ่าหนึ่งไร่เนี่ยสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันสำหรับสดนะครับเป็นคุดแดง
ค่ะ เป็นคุดแดง
วางสี่หมื่น
ใช่ค่ะ
ให้เวลานานไหม
อ่า ประมาณสักเดือนถึงสองเดือนค่ะ
อ่าซื้อเสร็จเนี่ยนะครับไปโอนแล้วเนี่ยเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
อ่าหรือผ่อนคุณโบผ่อนปุ๊บเนี่ยเอาโฉนดกลับบ้านได้เลยไหม ผ่อนงวดแรกงวดที่หนึ่งเอา
ต้อง ต้องผ่อนให้ครบก่อน <laughs>
ผ่อนให้ครบก่อน <laughs> ไม่น่าจะเป็นคำถามออกจากปากผมได้เลยนะครับผ่อนให้หมดแล้วเอาโฉนดกลับบ้าน
ค่ะ
ทีนี้ผมถามนิดนึงไอ้ที่ผ่อนเนี่ยสี่สิบแปดงวดเนี่ยร้อยตารางวา หนึ่งแสนเก้า หมื่นเก้าพัน เนี่ยสมมุติคุณโบครับคนซื้อๆไปเนี่ยไปได้เงินมาอ่าไปได้เงินมาจากไหนไม่รู้แหละไปหยิบไปยืมไปถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาหรือไปทำอะไรมาก็ได้เงินแล้วแต่นะทองขึ้นเก็งกำไรทองได้เงินมา
ค่ะ
เอาง่ายๆว่าจะมาโปะเนี่ยจะมาไม่เอาละสี่สิบแปดงวดฉันผ่อนได้สิบสองงวดฉันพอแล้วฉันต้องการโปะแล้วเนี่ยลดต้นลดดอกไหม
อ่าลดดอกค่ะ
อ่าให้เข้ามาคุย
ถ้าเกิดว่าใช่ให้เข้ามาคุยได้เลยเข้ามาคุยกัน
อ่าเข้ามาคุยเบอร์อะไรนะ
อ่านี่ค่ะ
เหมือนเดิมเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนเดิมเลย
ไม่แอบเปลี่ยนป้าย
ใช่
ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ สาม ศูนย์ หกให้โทรมาคุยเถอะอ่าเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับพิมพ์เบอร์ไลน์ขึ้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ถามมาเต็มเลยน้ำไม่ท่วมท่านผู้ชมสบายใจได้น้ำไม่ท่วมเอ๊ะคุณโบข้างหลังเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
กำลังล้อมรั้วค่ะ
ล้อมรั้ว อ๋อ
ล้อมรั้วแบ่งแดน
เป็นรั้วลวดหนามกี่ชั้นนะ
เป็นรั้วลวดหนามห้าชั้นค่ะ
ห้าชั้นลวดหนามห้าชั้น
ใช่
เสาระยะนี้เลยนะคุณโบนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ผมถามนี่คุณโบผมเป็นคนเนี่ยบ้าฮวงจุ้ยจะปลูกบ้านปลูกช่องเนี่ยต้องดูทิศดูทางหน่อยต้องเอาสินแสมาดูหน่อย
ค่ะ
ส่วนใหญ่มาอยู่ที่เราเนี่ยเลือกทิศเลือกทางเนี่ยมันมีทิศอะไรบ้างล่ะ
อ่าทางด้านนี้ค่ะเป็นทิศตะวันออก
ตะวันออก
ใช่ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นหลังภูเขานี้เลย
อ๋อ
แล้วก็ทางด้านหลังเป็นทิศตะวันตกพระอาทิตย์ก็ลงหลังภูเขาด้านนั้นเหมือนกัน
ออกได้ตกได้เหนือได้ใต้ได้
ใช่วิวสวยมากเหนือใต้ใช่
มาเลือกเอา
ใช่
แล้วผมถามนิดนึงคุณโบครับรู้แล้วล่ะว่าไอ้หนึ่งไร่เนี่ยถ้าเป็นเงินสดเนี่ยสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแต่ถ้าเอาไปเงินผ่อนเนี่ยสี่สิบแปดงวดร้อยตารางวานะร้อยตารางวาเนี่ยขายแค่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันทีนี้เนี่ยผมถามที่ผมอยากรู้นะครับอ่ะผมมาดูที่แล้วสมมติผมชอบแล้วแต่ผมมาไม่ถูกสิอยากจะจับพิกัดซะหน่อยมันจะจับอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อ่าปักหมุดวัดเขากำแพงได้เลยค่ะ
วัดเขากำแพงก็ได้
ใช่ใช่
วัดหนองไก่เหลืองก็ได้
ใช่
อบตหนองประดู่ก็ได้
หนองประดู่ก็ได้
อยากจับอะไรก็จับมาเถอะแต่มันไม่ไกลอย่างที่ท่านคิดมากนะครับคุณบอแล้วอย่างเงี้ยคนขายเนี่ยผมเห็นร้อยคนทุกคนก็จะพูดว่าน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมแล้วก็น้ำไม่ท่วม
ค่ะ
เพราะอยากจะขายมีสิ่งอะไรที่ทำให้คนซื้อเนี่ยเขาสบายใจได้ไหมว่ามาซื้อกับเราเนี่ยน้ำไม่ท่วมจริงๆ
ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ
เช็คชาวบ้านได้ไหม
แสดงว่า ใช่เช็คได้เลยพี่ที่หน้าบ้านหรือว่าเรามองเห็นถ้าตรงไหนที่มีชุมชนนะคะแสดงว่าตรงนั้นน้ำไม่ท่วม
อ่าหรือไปขับรถดูคราบน้ำตามเสาไฟได้เลย
ได้เลย
เอ๊ะคุณโบผมก็สงสัยอีกผมมองไปเนี่ยโอ้โหบ้านคนนี่เต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้ผมเห็นภูเขาอย่างที่คุณโบบอกเกือบสามร้อยหกสิบองศารอบล้อมไปด้วยภูเขารอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินู่นท่านผู้ชมเต็มเลยภูเขานะครับรอบล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านแล้วผมจะมั่นใจได้ไงว่าน้ำป่าแถวเนี้ยไม่มีไหลหลากไม่ใช่ว่าปลูกบ้านเสร็จปุ๊บเช้าตื่นขึ้นมาน้ำป่าหอบบ้านหอบช่องไปหมดอย่างเงี้ยทำยังไงล่ะฮะมีไหมน้ำป่า
ไม่มีค่ะช่วงระหว่างภูเขาอะเขาจะมีเป็นหนองน้ำธรรมชาติอยู่พอเวลาฝนตกลงมาที่ภูเขาปุ๊บมันก็จะลงหนองน้ำไปแล้วก็ไหลไปจะไม่มาท่วมถึงเรา
อื ม น้ำไม่อั้นไม่เขาเรียกว่า
ใช่
ไม่มาสู่เรา
ใช่ค่ะ
อ่ะน้ำป่าก็ไม่มีแถวนี้แม่น้ำลำคลองไม่มีน้ำไม่เอ่อล้นแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วน้ำจากเพื่อนบ้านเวลาฝนตกในข้างๆที่เราเนี่ยมันไหลมารวมเราที่เราไหม
อ่าไม่ค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นเนินหินนะคะเป็นชั้นหินน้ำมันก็จะไหลออกไป
อ่ามันก็ซึมลงดิน
ใช่
มันก็ไหลไปในตามที่ของมันคือไม่มาของเราคือง่ายว่าไม่ใช่แอ่งกระทะ
ใช่ค่ะไม่ใช่แอ่งกระทะ
เป็นที่ที่ดอนที่สูง
ใช่
ที่เนินเพราะฉะนั้นสบายใจได้อีกเลยนะครับเอ๊ะคุณโบไปเดินกันไปคุยเรื่อยๆนะครับเผื่อผมคุยไปคุยมาคุณโบเนี่ยใจอ่อนให้ผมสักแปลงหนึ่งนะครับ <laughs> ที่อยากจะรู้อย่างนี้คุณโบครับ
ค่ะ
เพื่อนบ้านเนี่ยแถวเนี้ย นิสัยใจคอเป็นยังไงบ้างเย็นเนี่ยโอ้โหชงช้างชงช้างตีกันทะเลาะกันกินเหล้าเมายามีไหม
โอ้ ไม่มีค่ะที่นี่เงียบสงบค่ะ
สงบเลย
ใช่
อ่ะสงบมันจะต้องแลกมากับความเปี่ยวมันไม่เปี่ยวหรอครับ
มันไม่เปลี่ยวค่ะเป็นคือชาวบ้านนะคะเขาก็อยู่กันแบบ อยู่กันแบบไม่ไม่ยุ่งกันก็จะสงบแต่ว่าอ่านี่ค่ะเพราะว่าข้างหน้าค่ะเป็นถนน
อ้าว อ๋อ
รถวิ่งไปวิ่งมาเราอ่าโครงการเราไม่ได้เข้ามาลึกมากค่ะยังอยู่ติดถนนอยู่
ติดถนนลาดยาง
ใช่ใช่
เอาง่ายๆว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาก็มีสังคมแบบเดิมคือเกษตรกรรม
ใช่
ส่วนใหญ่เช้าก็ออกไปทำไร่ทำนาทำสวนเย็นกลับเข้ามาเนี่ยมาดูโทรทัศน์กับลูกมานอนกินคงกินข้าวกัน
ใช่
แล้วก็นอนกันไม่มีอะไรอย่างนั้นไม่วุ่นวายอ่าเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่กับแบบสังคมแบบพึ่งพาอาศัยกันถ้วยยังมีอยู่นะคุณโบนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรนะแกงถ้วยหนึ่ง
ใช่
ต้มถ้วยหนึ่ง
ใช่
แลกกันก็ยังมีอยู่
ใช่
เอ๊ะแล้วของคุณโบเนี่ยผมเห็นมีหลายแปลงตรงเนี้ยส่วนใหญ่คนมาซื้อเป็นคนที่เมืองหลวงหรืออะไรหรือคนในพื้นที่หรืออะไรยังไง
ค่ะ ส่วนมากคนกรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพ
ใช่
อ่าเขามาอยู่ตรงนี้ทำไมเคยถามไหมคุณโบทำไมเขาถึงเลือกมาอยู่ตรงนี้กัน
เขาบอกว่าสงบแล้วก็ลมเย็นตลอดทั้งวันค่ะตรงนี้ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นช่องลมระหว่างภูเขาสองลูกลมเขาจะเย็นตั้งแต่เช้าเย็นเย็นยันค่ำลมสบาย
อ่า อ่า เอาง่ายๆเลยว่าตรงนี้อากาศมันโปร่งมันโล่งลมพัดโชยๆไม่ใช่ที่อับอากาศไม่ใช่ที่เรียกว่าลมพัดมาแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เรียกว่ามีอะไรมาปิดกั้นไม่มี
ไม่มี
มันพัดตลอดมีแต่ฝุ่น พี เอ็ม ใช่ไหม
ไม่มีค่ะที่นี่
เอ้าทำไมไม่มีล่ะครับ
มันเป็นอ่าที่นี่มันจะมีต้นไม้เยอะค่ะ
อื
ใช่ฝุ่นฝุ่น
ม
พี เอ็ม มันก็จะโดนดูดซับไป
อ่ามันอาจจะมีแต่มันอาจจะไม่เยอะเหมือนในเมืองหลวง
ใช่
อ่ามันมีธรรมชาติอยู่นะครับบางทีเนี่ยฝุ่นมันเยอะเนี่ยมันเกิดจากการเผาหรืออะไรต่างๆควันลงควันรถสารพัดสารเพตรงนี้มันโล่งกว้างมันมีแต่มันก็ถือว่ามันไม่เยอะมากอ่าเรียกว่าหายใจได้อย่างสบายปอดเลยแล้วกันไม่ต้องหวาดผวาเอ๊ะคุณโบเมื่อกี้ผมถามค้างไว้หน่อยหนึ่งว่าจะถามถ้าจะมาเนี่ย
มันมีลมพัดใช่
ช่วงเย็นๆสักห้าโมงเย็นมาได้ไหม
ได้ค่ะได้
พร้อมรับเลย
ใช่ค่ะ
สักเก้าโมงเช้าล่ะ
ขอแค่นัดมาล่วงหน้าสักหนึ่งวันค่ะจะตอนไหนก็ได้
อืมขอให้นัดล่วงหน้ามาเนี่ยที่ของเราลำคนเข้ามาเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยท่านผู้ชมเราผมเนี่ยนะบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่คุณโบเนี่ยนะอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนี่ที่สวยๆอย่างนี้นี่เขามีสองแบบสองราคา
ใช่ค่ะ
เอาสดก่อนดีกว่าสดนี่นะแปลงละไร่คุดแดงนะแปลงละไร่มีน้ำมีไฟพร้อมออกค่าโอนให้ด้วยหนึ่งไร่เนี่ยขายเท่าไหร่นะคุณโบ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่
อ๋อหนึ่งไร่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อ้าวถ้าบอกว่าหนึ่งไร่เท่าสิ่งแสนเก้านี่ผมเอาเลยหนึ่งไร่นี่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันแต่ถ้าจะเอาเงินผ่อนนะผู้ชมเอาเงินผ่อนนะแบบผ่อนเลยสบายๆเลยใช้เงินจองอยู่ สองหมื่นนะนะร้อยตารางวาอ่าผ่อนได้สี่สิบแปดงวดเท่าไหร่นะคุณโบ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่าจะเอาอะไรก็เลือกเอาแล้วกันนะสำหรับคนชอบแปลงใหญ่ก็เอาเป็นเงินสดได้สำหรับคนเอาแค่พอปลูกบ้านนะปลูกนกน้อยทำรังแต่พอตัวก็เอาร้อยตารางวาได้โอ้โหขอบคุณมากแปดร้อยคนไม่หนีไปไหนเลยนะครับอย่าลืมนะโทรมาคุณโบในเบอร์ที่แกถือเนี่ยไอ้ศูนย์แปดเก้าเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์
ใช่ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า แปดหนึ่งห้า
สี่สาม
สี่สามศูนย์หกและไอ้สีฟ้าบรรทัดที่สองคุณโบมันคืออะไร
มันคือไลน์ค่ะ add ไลน์อันนี้ก็ได้หรือว่าจะ
อ๋อ
add เบอร์ก็ได้มันก็จะขึ้นไลน์เลยเหมือนกัน
เอาอันบนอันเดียวเมมชื่อปุ๊บก็ขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เมมว่าอะไรนะ
อ่า
เมมชื่อคุณโบอะไรนะมีโบที่ดินการอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
โบ สุดสวย
โบแผ่น <laughs> โบที่ดินราคาถูกโบที่ดินกาญจนบุรีโบที่ดินแผ่นโครงการแผ่นดินทองก็ได้
อ่าโบโครงการแผ่นดินทองก็ได้ค่ะ
อ่าจะเมมอะไรก็เมมมาเถอะขอให้เวลาจะกดโทรแล้วมันไม่ผิดเบอร์แล้วกัน
อือฮึ
อ่ะคุณโบเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนิดนึงครับจะจะไปดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหมุมนู้นก็ภูเขาเยอะเลยคุณโบครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเมื่อกี้คุณโบบอกว่าห่างจากกรุงเทพเนี่ยร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบกิโลไม่เกินนี้ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงอยู่ที่ขับเร็วขับช้าเอ๊ะผมถามอีกคุณโบครับแถวเนี้ยบางคนนะโหมุมนี้สวยเดี๋ยวผมขอดูภูเขาหน่อยมุมเนี้ย มองไปเนี่ยนะฮะจะเห็นภูเขาลำเนาไพรเยอะเต็มไปหมดเลยทีนี้ผมก็เห็นว่าแถวเนี้ยเขาทำสังคมเกษตรกันมีอ้อยมีมงมีมันถามเพื่อความสบายใจให้กับคนซื้อเลยคุณโบครับ เขาเผากันไหมอ้อยแถวนี้
แถวนี้เขาจะไม่เผาอ้อยค่ะเขาจะมีอ่าเหมือนเป็นชุมชนรัฐวิสาหกิจเขาควบคุมอยู่เขาจะมีเครื่องเครื่องม้วนอ้อย
อ่า เก็บอ้อยใช้เครื่องจักรรถ
ใช่มีเครื่องเก็บอ้อยใช่
รถเครื่องจักรกลเนี่ยเก็บแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็ส่งเข้าโรงงานน้ำตาล
ใช่
อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งโรงงานน้ำตาลเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาไม่ค่อยรับที่เผานะครับแต่ถามว่ามันมีเผาไหมมันมีแอบกันอยู่แล้วล่ะแต่มันน้อยมากอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะก็สบายใจได้อีกนะครับเอ๊ะคุณโบแล้วอย่างเงี้ยคนจะไปซื้อของกินอ่ะคุณเฒ่าคนแก่มาซื้อที่ดินคุณโบแล้วชอบอยากจะซื้อของกินเนี่ย
ใช่
มันไปไกลไหม
วิ่งไปทางเนี้ยค่ะทางขวามือวิ่งไปประมาณกิโลนึงจะมีมินิมาร์ทใหญ่อยู่ชื่อฟ้าใสเขาจะขายทั้งของอุปโภคบริโภคของทุกอย่างเลย
อืม เอาง่ายๆมาเหอะมาเหอะมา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 อยู่เลยมามามาของกินมี
ใช่ สะดวกสบายใช่ค่ะ
ของใช้มีสาธารณูปโภคครบครันแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชน
ใช่
นะโรงพยาบาลอนามัยมีไหมแถวนี้
มีค่ะอนามัยมี
ไกลไหมฮะ
ประมาณสัก ห้ากิโลค่ะ
ห้ากิโล
ใช่
ห้ากิโลนี่คุณโบขับรถก็ประมาณ
ห้ากิโลขับรถห้านาที
จักรยานยังไปได้เลยนะเอาจริงๆ
ใช่
อ่าแต่คนป่วยใครเขาจะเอาจักรยานไปใช่ไหมแต่กำลังจะบอกว่ามันไม่ไกลมากอ่าแล้วคุณโบรู้แล้วอนามัยมีโรงพยาบาลมี
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ของกินมีของใช้มีแล้วสิ่งที่อยากให้มีเนี่ยไม่รู้มันมีหรือเปล่าคือสัญญาณมือถือ
โอ้เต็มเอียดค่ะ
เต็มพิกัดเลย
ใช่
สายอินเทอร์เน็ตแถวนี้ก็มีผ่านด้วย
มีด้านหน้าใช่ค่ะ
อ่าเฮ้ยคุณโบนิดนึงครับคุณโบคุณโบยืนเฉยแป๊บนึง ใครอ่ะเขามาเดินข้างหลังกันเต็มเลยอ่ะ
เขากำลังล้อมรั้วค่ะ
อ๋อ
ล้อมรั้วแบ่งแยกแปลงอยู่
ที่คุณโบบอกว่าซื้อที่ดินกับเราเนี่ยฟรีล้อมรั้ว
ใช่
สี่ด้าน ด้านหน้าเป็นถนนเนี่ยติดถนนเนี่ยเป็นคาวบอยรั้วคาวบอยอีกสามด้านเนี่ยเป็นรั้วลวดหนาม
ค่ะ
ก็คืออยู่ในนี้เบ็ดเสร็จเลย
เบ็ดเสร็จเลยค่ะ
ผ่อนมีไม่ถามอีกครั้งหนึ่ง
มีค่ะมีเหมือนกัน
ไอ้สี่สิบแปดงวดไอ้หนึ่งร้อยตารางวาที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยแถมฟรีล้อมรั้วให้อีก
ใช่
ไม่มีมาคิดตังค์เพิ่ม
ไม่มีค่ะ
เอ๊ะแล้วคุณโบอย่างนี้วันไปโอนเนี่ยเขาโอนเราออกให้
เราออกให้เรียบร้อยค่ะ
จะมีแม้วันนั้นคุณโบวันไปโอนคุณโบบอกเอ้ยเดี๋ยวค่าไฟเนี่ยคุณต้องจ่ายอีกแสนหนึ่งนะ
โอ้ไม่มีค่ะไม่มีเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ของแถมทั้งหมดอยู่ในราคานี้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่มีมาบอกเพิ่มนู่นนั่นนี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมาหาข้ออ้างว่าเออเดี๋ยวขอเพิ่มค่ามิเตอร์น้ำสักหมื่นหนึ่ง
โอ้ไม่มีค่ะไม่มี
อ่าอันนี้สบายใจได้เลยนะครับคุณโบช่วยรบกวนถือป้ายอีกรอบหนึ่งอ่าถือถือไว้เลยถือไว้เลยท่านผู้ชมเนี่ยจดเบอร์แคปหน้าจอไปเลยเนี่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 ยโอ้โหอย่างสวยผมหมุนตัวกันนะฮะให้คุณโบแกยืนอยู่แป๊บหนึ่งขออนุญาตหมุนตัวให้ดูธรรมชาติรอบรอบหน่อยสังเกตธงสีเขียวๆนะสังเกตเสาไฟให้ดีบนเสาไฟจะมีไฟแสงสว่างทุกต้นสังเกตธงเป็นหัวใจหลักนะจะให้ดูลมไม่ใช่หรอกอ่าแล้วมองไปภูคงภูเขาเห็นไหมอ่ามองไปด้วยเพื่อนบ้านมองไปด้วยว่าสิ่งแวดล้อมสุดท้ายมาจบที่มองที่ป้ายคุณโบอ้าวนี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ สาม ศูนย์ หกจะโทรมาตอนนี้เลยก็ได้ผมถามคุณโบอีกเพื่อความสบายใจของผู้คนนะครับ
ค่ะ
ไม่มาดูไม่มีเวลาติดภารกิจติดงานจะสิ้นปีแล้วจะเร่งทำโบนัสจะเร่งทำผลงานเวลาไม่มีเสาร์อาทิตย์เลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่มีเวลาเลยช่วงนี้โอนจองเลยได้ไหม
วิดีโอคอลคุยกันก่อนค่ะดูอยากให้ดูพื้นที่จริง
ได้ใช่ไหมฮะ อ่า
ได้
ถึงยังไม่มาแต่อย่างน้อยต้องพูดคุยสนทนากันให้ชัดเจนก่อน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่าถึงจะเข้าใจถึงจะรับเงินจองกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาสมมุติคุณคุณโบครับสมมุติว่าจะเอาจองเนี่ย ยังไม่ได้มาใช่ไหม
ค่ะ
มันมีการทำสัญญาออนไลน์ไหม
มีทำสัญญาออนไลน์ค่ะ
ส่งให้เลย
ส่งให้เลยใช่
คนน่ะกลัวไม่ใช่อะไรคุณโบกลัวน้ำท่วมกลัวการคนขายโกงเขากลัวกันไม่กี่อย่างหรอกแต่ถ้าเราเนี่ยชัดเจนเนี่ยมันก็สบายใจได้อ่าแล้วอย่างนี้คุณโบครับ อ่าพอจะมาตรงนี้รู้แล้วล่ะจับพิกัดอบตหนองประดู่ก็ได้นะจับพิกัดวัดเขากำแพงเขากำแพงนี่มันอยู่อู่อู่ทองสุพรรณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ติดกันเลย
ใช่
มาเนี่ยถนนหนทางมันสบายไหม
สะดวกสบายค่ะเป็นลาดยางมาตลอดทาง
อ่านี่ เอฟ ซี ถามมาท่านผู้ชมถ้าเอาเงินสดนะหนึ่งสดหนึ่งไร่เนี่ยสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ยจองสี่หมื่นใช่ไหมคุณโบ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเอาเงินผ่อนสี่สิบแปดงวดหนึ่งร้อยตารางวานะครับจอง สองหมื่น
ใช่
อ่ โอ้โหบรรยากาศดีมากคุ้มมากนะครับอ่ะคุณโบเนี่ยเราให้ดูข้อมูลคร่าวๆในเกือบหมดละที่เหลือเนี่ยยั่วน้ำลายท่านผู้ชมอ่ะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาชมด้วยตัวเองได้มายนโฉมได้มาเอาตามองดาวเอาเท้าเดินดินดูซิว่ามันสวยไหมมาดูกลางคืนก็ได้นะคุณโบมากลางคืนได้ไหม
ได้ค่ะได้
มาคุยกับเราก่อนนะ
ใช
อ่ย่าอย่านัดเรามากลางคืนนะ <laughs> นัดเรามากลางวันแต่อย่าเพิ่งซื้อบางคนยังไม่เชื่อใจกลางคืนย่องมาดูอีกก็ได้มาดูซิว่ากลางคืนเนี่ยเปี่ยวไหมมาดูซิว่ากลางคืนเนี่ยแถวเนี่ยโวยวายกันไหมเสียงดังไหมมาดูซิว่ากลางคืนเนี่ยเรามาปลูกบ้านเนี่ยเราอยู่ได้จริงไหมอ่าถ้าชอบก็ตัดสินใจได้เลยเออคุณโบแล้วอย่างนี้สมมุติว่าวางเงินจองแล้ว
ค่ะ
ช่วงนี้มันหน้าหนาวมากางเต็นท์นอนได้ไหม
ได้ค่ะมากางเต็นท์นอนได้เลย
ยังไม่ได้โอนเลยนะมาได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ่าหนึ่งไร่ เอฟ ซี ถามนะครับอ่าหนึ่งไร่มันอยู่มันกระจายท่านผู้ชมมันกระจายพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาส่วนใหญ่ก็เนี่ยอยู่ที่เห็นในมุมกล้องเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละอ่าอยู่แถวๆนี้อ่าหนึ่งไร่อ่ะขอโทษขอโทษร้อยตารางวาอยู่แถวนี้แหละอ่าแต่ถ้าหนึ่งไร่มันกระจายให้เข้ามาดูด้วยก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณโบก่อนจะไปขออีกเที่ยวเดียวมีอะไรฝากท่านผู้ชมไว้สักหน่อยหนึ่งไหม
อยากจะฝากโครงการแผ่นดินทองไว้ด้วยค่ะโครงการนี้เราตั้งใจทำค่ะแล้วก็สวยคุ้มค่าค่ะ
อ่าโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะเบอร์ที่คุณโบถือศูนย์ นี่ท่านผู้ชมจดก่อนผมจะไปแล้วนี่เนี่ยบางคนยังหยิบปากกาไม่ทันเลยนะหยิบกระดาษไม่ทันเลยหยิบมือถือมาแคปหน้าจอไม่ทันเลยนี่จะไปแล้วลงไลน์แล้วเนี่ยนะครับลงคลิปแล้วอย่าลืมนะศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า สี่ สาม ศูนย์ หกอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันกับโครงการสวยๆอย่างนี้พูดซ้ำก่อนไปอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีถ้าสดก็มีแปลงละหนึ่งไร่นะคุดแดงนะมีรั้วให้สี่ด้านราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้อย่างนี้เลยแต่ถ้าเอาเงินผ่อนเนี่ยสี่สิบแปดงวดผ่อนได้สูงสุดสี่สิบแปดงวดคุดแดงเหมือนกันนะครับอ่ะเป็นหนึ่งร้อยตารางวาขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วางจอง สองหมื่น อ่ะแล้วแต่จะเลือกแบบไหนก็เราลองคุยเอานะครับหรือไม่ง่ายๆนัดโทรหาคุณโบข้องใจอะไรโทรหาแกให้หมดเลยละกัน
ได้ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณโบมากนะครับขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยเข้ามาชมกันเนี่ยไม่หนีไปไหนเนี่ยหกเจ็ดร้อยคนต่างๆเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญแล้วกันแล้วก็ได้ที่สมใจปรารถนานะครับได้ที่ที่น้ำไม่ท่วมได้ที่ที่อยู่ในชุมชนได้ที่ที่ของแถมเพียบๆเลยแล้วกัน อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณโบมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ